เมื่อถึงเวลาตัดสินใจ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งของดาบ แต่อยู่ที่ความเฉลียวฉลาดของใจ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของบุคคลที่มีความสามารถในการใช้ปัญญาและกลยุทธ์ในการรบ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนครับ บุคคลที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ ไทสูจู้ นักรบและนักยุทธศาสตร์ในสามก๊ก ผู้มีความสามารถในการใช้ปัญญา และกลยุทธ์ในการรบ ไทสูจู้เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะ นักยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และวางแผนอย่างรอบคอบ การใช้ปัญญาในการวางแผนและการรบทำให้เขาเป็นที่นับถือในหมู่เพื่อนร่วมรบ การใช้ปัญญาในการรบของไทสูจู้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักรบคนอื่น ๆ ในการใช้ปัญญาและความสามารถของตนเพื่อประสบความสำเร็จ เราสามารถนำข้อคิดจากไทสูจู้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ หนึ่ง ใช้ปัญญาในการวางแผนและการตัดสินใจ สอง มองหายุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหา สาม สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นผ่านการกระทำของเรา หวังว่าเรื่องราวของไทสูจู้ในวันนี้ จะช่วยให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจ และแนวทางในการก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องแรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต เพื่อรับชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกในครั้งถัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ